สวัสดีครับวันนี้มันเสาร์ที่ 7 พฤษภาคมนะฮะตอนนี้ก็ผมก็กำลังจะนอนแล้วนะครับผมอยู่ในห้องนอนตอนนี้เวลาประมาณตี 2ตี 3แล้ว ทำทุกอย่างเรียบร้อยแล้ววันนี้ก็ยังไม่ได้ลงมาทำงานข้างล่างนะจริงๆวันนี้ก็อาจจะลงมาทำงานนะแต่ว่าแบบแม่เขาบอกว่าคนมันน้อยมากไม่ต้องลงไปก็ได้ผมก็เลยไม่ได้ลงไปนั่งเล่นกำลังเล่นคอมอยู่นะฮะ เดี๋ยว วันพรุ่งนี้ไม่ใช่พรุ่งนี้ มะรืนนี้ยายมาเนาะมะรืนนี้ยายมาแล้วเดี๋ยวพอยายเขามาแล้วกลับมารหัสผมอาจจะกลับบ้านไปกับยายได้ก็ได้เพราะว่าแบบผมอยากจะกลับไปฝึกขับรถที่บ้านนะเพราะว่าที่บ้านพ่อผมว่ามีลุงอยู่ที่เขาสอนขับรถเก่งตอนนี้ผมก็พอขับได้นะแต่ว่าต้องให้เขาช่วยสอนขับนิดหน่อย แบบผมต้องขับให้มันคล่องๆไงเพราะว่าผมจะได้ อะไรผมจะได้ไปสอบใบขับขี่แล้วผมจะได้ขับรถได้ผมจะได้ไม่ต้องนั่งรถตู้อีกต่อไปเลยขับรถไปเลย <laughs> มันก็น่าจะอันตรายนิดหน่อยแต่นั่นแหละผมจะได้ไปไหนมาไหนได้แต่ไม่ต้องกลัวที่จะติดโควิดอีกรอบหนึ่งแต่ผมจริงผมก็คิดว่าผมก็ไม่น่าจะติดแล้วนะแต่ว่าก็ ปลอดภัยไว้ก่อนนะฮะขับรถเอาดีกว่า <laughs> ขับรถเองเอาจริงมันน่าจะอันตรายกว่านั่งรถตู้นะแต่มันไม่เป็นไร ตายคนเดียวยังดีกว่าเอาเชื้อโรคมาติด ทั่วไปทั้ง แถวนี้นะฮะ <laughs> ให้สู้ผมตายคนเดียวดีกว่า <laughs> เลยถ้าเกิดแม่ดูวิดีโอนี้ก็น่าจะโกรธที่ผมพูดแบบนี้นะเนี่ยแต่ว่านั่นแหละ <laughs> เดี๋ยวผมก็นอนก่อนแล้วกันนั่งไงก็ไว้เจอกันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ